สวัสดีครับทุกคนเช้านี้ที่มหาสารคามครับ อุณหภูมิ ยี่สิบเอ็ด องศาครับ ตอน เก้าโมงกว่า อยู่บขส.มหาสารคามครับผม เดินทางเข้ากรุงเทพ วันนี้หลังจากกลับบ้านมาพักผ่อนช่วงเทศกาลปีใหม่ครับ ลมหนาวอยู่นะ มีแดดแต่ว่าก็ลมหนาวครับ มีลมเย็นๆเลย สารคาม บขส.สารคามครับผม เก้าโมงกว่า ระหว่างรอขึ้นรถครับผมถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆดู สหพันธ์ทัวร์ร้อยเอ็ดครับ ข้างบขส.สารคามเนี่ย รอรถมาจากร้อยเอ็ดเที่ยวสิบโมงครับ กลับไปสู้งานต่อ บรรยากาศช่วงปีใหม่ที่บขส.มหาสารคามครับ อุ่นๆกำลังดีครับ เก้าโมงสี่สิบนาที รถเที่ยวสิบโมง คนแก่ยืนตากแดดก่อนละ เข้าร่มไม่ไหวครับ เข้าร่มก็หนาวช่วงนี้ เข้าร่มก็หนาว ตากแดดแล้วกัน บรรยากาศหลัง เทศกาลปีใหม่ครับทุกคน รอกลับกรุงเทพ แต่ผู้โดยสารก็เบาบางลงแล้วล่ะครับ วันนี้วันที่ห้าแล้ววันอาทิตย์ที่ห้าแล้ว เราเริ่มงานสามสี่น่าจะแน่นนะวันนี้วันที่ห้าแล้วก็น่าจะโอเคแล้วล่ะ น่าจะโอเค คิดว่าคงไม่น่าจะติดมากมายแล้วล่ะ บรรยากาศทั่วๆไปในบขส.มหาสารคามนะครับ ก็เงียบๆเหงาๆ หลังเทศกาลปีใหม่ เดินทางข้ามจังหวัดทั่วๆไปนะครับ ลงกรุงเทพก็น่าจะ มีน้อยแล้วล่ะ เดินไปดูบรรยากาศข้างคลองนะครับ ข้างคลองสมทวินนะครับ ด้านหน้าทางเข้า ไปดูพญานาคพ่นน้ำที่ริมคลองหน่อยครับ หลังปีใหม่วันที่ห้า กรุงเทพร้อยเอ็ดตั๋วเต็มทุกที่นั่ง นครชัยแอร์ ด้านหน้าขนส่งก็จะเป็น ประติมากรรมพญานาคพ่นน้ำนะครับ ลานตรงนี้ดอกไม้สวยๆครับ ลานพญานาคตรงนี้นะครับ ถ่ายบรรยากาศ ลานพญานาคพ่นน้ำตรงนี้ สวยงามอยู่นะ เป็นแลนด์มาร์ค ของ เมืองมหาสารคาม หน้าขนส่ง บขสมหาสารคามนะครับสถานี รับส่งผู้โดยสารจังหวัดมหาสารคามครับ สวยงามอยู่นะ ดอกเสี้ยนฝรั่ง ดอกเสี้ยนฝรั่งก็สวย
คิดฮอดคือกันทุกคืนทุกวันฝันอยากอยู่ใกล้ ส่งข้อความทั้งเฟซทั้งไลน์ส่งใจ
สวยมากครับ
ไปหา กันดา คน
เสริมไทยพลาซ่าเก่าอยู่ด้านโน้นนะครับมุมโน้น
ไกล น้องแม่น้ำ
อันนั้นคือเสริมไทยเดิมนะครับดั้งเดิมก่อนที่จะย้ายไปเป็นเสริมไทยคอมเพล็กซ์อยู่ทางด้านมอใหม่นะครับ
มองข้ามไป ลืมสาว
บรรยากาศหน้า
สร้างฝันมาเริ่ม
คลองสมทวินนะครับ
ลืมสาคนไกล มองคนไกลผู้ชายคนนี้ ให้ให้สัญญา จะรักษาแผลใจคนดี
อันนี้เหมือน
ตราบสิ้น
ดอกผักอีตู่จังเลย
ชี วี
แต่เป็นสีม่วงครับสวยงามมาก
วันนี้ จากไกล
สวยจริงๆ องค์พญานาค พ่นน้ำอยู่ตรงนี้นะครับวันนี้ไม่พ่นน้ำ โอเคนะครับผมสำหรับทริปนี้พาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศที่บขสมหาสารคามช่วงเดินทางกลับกรุงเทพนะครับ เที่ยว ปีใหม่ มา ฉลอง ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กับครอบครัวนะครับ มาเข้าดาวที่บ้าน ได้เวลาต้องกลับลงไปสู้กันต่อนะครับ อันนี้มัน โอเคครับผมไปเจอกันใหม่ในทริปหน้าครับ ขอบคุณครับทุกท่านโชคดีปีใหม่ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
สาวจำปาคร่ำครวญมาจากเมืองปากเซ ได้ข่าวว่าน้องโดนเท บ่าวคนใดช่างใจดำแท้ เมื่อวานคารมแล้วก็จากบ่หันมาแล ไอ้คนนี้อยากมา take care ช่วยดูแลใจสาวจำปา ได้แต่นั่งมองสาวจำปาด้วยความเป็นห่วง ขอเป็นคู่ควงรักษาแผลใจไหลซับน้ำตา ให้ลืมความหลังความผิดหวังวันที่ผ่านมา ปล่อยไปกับสายธารา ลอยน้ำโขงไหลลงทะเล คิดฮอดคือกันทุกคืนทุกวันฝันอยากอยู่ใกล้ ส่งข้อความทั้งเฟซทั้งไลน์ส่งใจไปหา กันดา คนอยู่ใกล้ๆทุ่มเทใจน้องแม่น้ำพา คนนอกสายตาสาวจำปาเลยมองข้ามไป ลืมสาวันวาน สร้างฝันมาเริ่มต้นใหม่ ลืมสาคนไกล มองคนไกลผู้ชายคนนี้ อ้ายให้สัญญา จะรักษาแผลใจคนดี ตราบสิ้นชีวิตอ้ายคนนี้ วันนี้ จากไกล คิดฮอดคือกันทุกคืนทุกวันฝันอยากอยู่ใกล้ ส่งข้อความทั้งเฟซทั้งไลน์ส่งใจไปหา กันดา